วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกยานยนต์รุ่นหนึ่ง ที่สามารถผสานความใช้งานจริงสไตล์ที่ทันสมัย และเทคโนโลยีล้ำยุคเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวในแพ็กเกจขนาดกระทัดรัดที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงรถคันนั้น ก็คือ Toyota Yaris Cross รุ่นปี 2026 โฉมใหม่ล่าสุดของรถ Crossover Sub Compact จาก Toyota ที่ได้รับการปรับโฉม และพัฒนาใหม่เกือบทุกด้าน เพื่อตอบโจทย์และสไตล์ของคนเมืองยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคล่องตัวความประหยัดความสะดวกสบาย และภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมมากขึ้นอย่างชัดเจน ตั้งแต่แรกเห็นต้องยอมรับเลยว่า Toyota ให้ความสำคัญกับการยกระดับบุคลิกของ Yaris Cross อย่างจริงจังจากเดิม ที่เป็นรถเล็กเน้นใช้งานในเมืองรุ่นปี 2026 นี้ถูกออกแบบ ให้ดูโตขึ้นดูมั่นใจขึ้น และดูมีระดับมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงจุดแข็งเรื่องขนาดที่ขับง่ายจอดง่าย และเหมาะกับสภาพการจราจรในเมืองใหญ่รถคันนี้ จึงไม่ได้เป็นแค่รถสำหรับมือใหม่ หรือรถคันที่สองของครอบครัวเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวเลือกหลักที่น่าสนใจสำหรับคนทำงานรุ่นใหม่ หรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถอเนกประสงค์สักคัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกด้านหน้าของ Toyota Yaris Cross 2026 คือสิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาอย่างชัดเจน กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีขนาดกว้างขึ้นเล็กน้อย เสริมความรู้สึกมั่นคง และแข็งแรง พร้อมลวดลายที่ดูทันสมัย และพรีเมียมมากขึ้น ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ที่มีความคม และเฉียบกว่าเดิมไฟหน้ารุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยี Adaptive Headlights ที่สามารถปรับลำแสงอัตโนมัติตามความเร็วสภาพถนน และรถที่สวนมาช่วยเพิ่มความปลอดภัย และลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ช่วงกลางคืน กันชนหน้าถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ดูมีพลัง และมีมิติแม้ ในขณะที่รถจอดนิ่ง ก็ยังให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเคลื่อนไหวไฟตัดหมอกถูกจัดวางอย่างลงตัวไม่ดูรก หรือเกะกะสายตาเพิ่มทั้งความสวยงาม และการใช้งานจริงโลโก้โตโยต้าด้านหน้าบางรุ่นย่อยมาพร้อมไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนเพิ่มกลิ่นอายความล้ำสมัยแบบพอดีๆ ไม่ดูเยอะเกินไป เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นได้ชัดว่า Yaris Cross ไม่ใช่แค่แฮชแบ็กที่ถูกยกสูงเหมือนรถหลายรุ่น ในกลุ่มเดียวกันสัดส่วนตัวถังถูกปรับ ให้ดูสมดุลมากขึ้นมีช่วงล้อที่กว้างขึ้นเล็กน้อย ช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในโดยไม่ทำให้รถสูญเสียความคล่องตัวเส้นสายด้านข้างมีความสะอาดตาลื่นไหลให้ความรู้สึกสปอร์ตและปราดเปรียว รุ่นปี 2026 มาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ขึ้นสูงสุดถึง 18 นิ้ว ในบางรุ่นย่อย ซึ่งไม่เพียงช่วยเพิ่มความสวยงามเท่านั้นแต่ยังช่วยเสริมความมั่นคงในการขับขี่อีกด้วยซุ้มล้อถูกขยายเล็กน้อย เพิ่มภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งแบบ SUV แต่ยังคงความกระทัดรัด ไม่เทอะทะหนึ่งในจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบคือหลังคาทูโทน หรือหลังคาสองสีที่เปิดโอกาสให้ผู้ซื้อสามารถเลือกสไตล์ที่สะท้อนตัวตนของตัวเองได้มากขึ้น ขอบกระจกตกแต่งด้วยโครเมียมหรือสีดำด้านช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมให้กับตัวรถโดยรวม ด้านท้ายของ Yaris Cross 2026 ยังคงสานต่อภาษาการออกแบบที่ดูทันสมัย และลงตัวฝากระโปรง หลังออกแบบเรียบง่าย แต่ดูดีพร้อมสปอยเลอร์ที่ช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ และเพิ่มความสปอร์ตไฟท้าย LED ดีไซน์ แนวนอนคมชัด ช่วยให้รถดูเตี้ยและกว้างขึ้นสอดรับกับไฟหน้าด้านหน้าอย่างกลมกลืนกันชนหลังถูกออกแบบ ให้มีมิติพร้อมแผ่นสะท้อนแสงและดีไซน์คล้ายดิฟฟิวเซอร์แม้จะเน้นด้านความสวยงามเป็นหลักแต่ก็ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตได้เป็นอย่างดีรุ่นท็อปมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกของ Toyota Yaris Cross 2026 สามารถสร้างสมดุล ระหว่างความกระทัดรัดกับความมั่นใจได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้รถดูแพงกว่าราคาจริง และโดดเด่น ท่ามกลางรถซับคอมแพค SUV ในตลาดปัจจุบัน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารสิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือความโปร่ง และความกว้างที่เกินความคาดหมายการออกแบบภายในเน้นความเรียบง่าย ใช้งานง่าย และคำนึงถึงสรีรศาสตร์ เป็นหลักวัสดุภายในได้รับการยกระดับอย่างชัดเจน ทั้งพลาสติกนุ่มงานเย็บที่ประณีต และการตกแต่ง ด้วยวัสดุเมทัลลิกที่ให้ความรู้สึกหรูหราแดชบอร์ดแนวนอน ช่วยเพิ่มความรู้สึกกว้างและโล่งสบาย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ตรงกลางมีขนาดใหญ่ขึ้นสูงสุดถึง 10 นิ้ว ในรุ่นท็อปใช้ระบบซอฟต์แวร์ล่าสุดของ Toyota รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้รวดเร็วใช้งานง่ายแม้ขณะขับขี่ หน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่แบบดิจิทัล ได้รับการพัฒนาใหม่ สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามต้องการแสดงข้อมูลสำคัญได้ชัดเจนพวงมาลัยหุ้มหนังในรุ่นสูง พร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบความปลอดภัย ช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน พื้นที่โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังถือว่าทำได้ดีมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ มีพื้นที่ศีรษะ และพื้นที่วางขาเพียงพอสำหรับผู้ใหญ่เบาะหลังสามารถเลื่อนและปรับเอนได้เล็กน้อย เพิ่มความยืดหยุ่น ในการใช้งานโตโยต้ายังปรับปรุงฉนวนกันเสียงลดเสียงลม และเสียงถนนทำให้การเดินทางเงียบและรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีความจุประมาณ 450 ลิตร และสามารถขยายได้มากกว่า 1,200 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันการเดินทางท่องเที่ยว หรือการใช้งานของครอบครัวขนาดเล็ก ด้านสมรรถนะ Toyota Yaris Cross 2026 ยังคงยึดแนวคิดความประหยัด และความคล่องตัวมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน และระบบไฮบริด โดยรุ่นไฮบริดถือเป็นไฮไลท์สำคัญ ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 150 แรงม้าการตอบสนอง เป็นไปอย่างนุ่มนวลเหมาะ ทั้งการขับขี่ในเมือง และการเดินทางไกลระบบสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนในความเร็วต่ำ ช่วยลดการใช้น้ำมัน และลดมลพิษ ช่วงล่างถูกปรับเซตให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบาย และการควบคุมรถ ให้ความรู้สึกคล่องตัวในเมืองแต่ยังมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วบนทางหลวงรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ AWD เพิ่มความมั่นใจบนถนนลื่น หรือสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยโดยไม่กระทบอัตราสิ้นเปลืองมากนักระบบเบรกแม่นยำ พร้อมระบบชาร์จพลังงานกลับจากการเบรกในรุ่นไฮบริด ด้านความปลอดภัย Yaris Cross 2026 มาพร้อมชุด Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อม Stop Go ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง และระบบเบรกฉุกเฉิน พร้อมตรวจจับคนเดินถนนเพิ่มความอุ่นใจให้ทั้งผู้ขับขี่ และผู้โดยสาร ด้านราคา Toyota Yaris Cross 2026 ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับราคาเริ่มต้นประมาณ 25,000 ยูโรสำหรับรุ่นไฮบริดพื้นฐานและขยับขึ้นไปถึงราว 33 000 35 000 ยูโรในรุ่นท็อปที่อัดแน่นด้วยอุปกรณ์พรีเมียม สรุปแล้ว Toyota Yaris Cross 2026 คือรถ SUV ขนาดเล็กที่ทำได้เกินตัวอย่างแท้จริงมันพิสูจน์ให้เห็นว่ารถคันเล็กก็สามารถให้ความรู้สึกพรีเมียมทันสมัย และอเนกประสงค์ได้อย่างครบถ้วนเหมาะสำหรับคนเมืองครอบครัว และผู้ที่มองหารถครอสโอเวอร์ขนาดกระทัดรัดที่ไม่ต้องประนีประนอมกับคุณภาพ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์แห่งอนาคตแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ